ไปทางหน้ามันจะก้ม แต่ว่าคันพอเราเดินถอยหลังนี่ หม้องหลังเรามันจะตรงนะครับตัวเรามันจะลำตัวเราจะตรงนะครับ กล้ามท้องมันสิได้ใช้นะครับแล้วก็ โดยเฉพาะหม้องก้นนี่ครับ จะรุ่นยางแค่สิบนาทีมันปวดหม้องก้นบักขนาดเลยแสดงว่า กับท่าอื่นที่จะรุ่นเฮ็ดมาก็บ่บ่เคยมีท่าใดที่มัน ออกกำลังกายส่วนก้นได้ขนาดนี้นะครับปวดเจ็บจนเจ็บเลยล่ะครับแค่สิบนาทีนะครับ สวัสดีครับพบกับจรุ่นอีกแล้วนะครับ มื้อนี้จรุ่นกับสิพาออกมาออกกำลังกายคือเก่านะครับ มื้อนี้จรุ่นจะพามาเดินกับวิ่งถอยหลังคือเก่านะครับเพราะว่าจรุ่นจรุ่นเดินมื้อนั้นจรุ่นหูจักว่ามัน มันได้กันกล้ามท้องนะครับมันได้กล้ามท้องกับ ได้มั่ง สะโพกนะครับมันก้นก็ได้หลายนะครับเพราะว่า ยามเราเอนยามเราเดินถอยหลังเขาจะเอนนะครับพอเขาเอนปุ๊บมันจะได้ใส่มัน กล้ามท้องนะครับกับมันส่วนหลังนะครับ นะครับยามเขาเอนนะครับเนาะ มันจะได้ส่วนส่วนของกลางท้องกับมัน มันขาหลังหลายนะครับเนาะ ยามมาเดินนะยามเขาเอ็นไปทางหลังนะครับ เอ็นข้างมันจะได้นะครับได้นะครับได้ ส่วนหลังนะครับ ครับมันจะได้การทรงตัวนะครับมันจะหัดการทรงตัวนะครับเนาะก็ได้สมาธินะครับเนาะ จะรุ่นกับสี มาเดินก็วิ่งถอยหลังคือเก่านะครับจังใดก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จรุ่นนะครับเนาะ ได้ประโยชน์ประโยชน์หลายอย่างนะครับจะรุ่นก็ลองเบิ่งแล้ว มาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ การ เดินถอยหลังกับการวิ่งถอยหลังนะครับ สิ่งที่จะรุ่นนั่นลองเบิ่งแล้วที่จะรุ่นเห็นก็คือว่า มังก้นนะครับ ก้นกับกล้ามท้องมันจะได้ใส่บักขนาดนะครับยามเฮาย่างเฮา มันจะเอนตัวไปทางหลังนะครับ พอเฮาเอนตัวไปทางหลังแกนกลางลำตัวเฮามันจะตรงนะครับตอนเฮาวิ่งมันจะก้มหลังนะครับ ตอนเฮาวิ่งมันจะไปทางหน้ามันจะก้ม แต่ว่าคันพอเฮาเดินถอยหลังนี่ หม้องหลังเรามันจะตรงนะครับ ตัวเรามันจะลำตัวเราจะตรงนะครับ กล้ามท้องมันสิได้ใช้นะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะหม้องก้นนี่ครับ จะรุ่นยางแค่สิบนาทีมันปวดหม้องก้นบักขนาดเลยแสดงว่า กะท่าอื่นที่จะรุ่นเฮ็ดมาก็บ่บ่เคยมีท่าใดที่มัน ออกกำลังกายส่วนก้นได้ขนาดนี้นะครับ ปวดเจ็บจนเจ็บเลยล่ะครับ แค่สิบนาทีนะครับ จั่งใดก็ลองเบิ่งนะครับเนาะจั่งใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จรุ่นนะครับเนาะ มันก็ท้าทายพร้อมนะครับ เพราะว่า จรุ่นเคยวิ่ง วิ่งปกติวิ่ง ประมาณสามสิบนาทีก็วิ่งได้นะครับ แต่ว่ามาเดินถอยหลังแค่สิบนาทีนี่จรุ่นเกียบบ่ไหวนะครับเนาะจั่งใดก็ลองเบิ่งนะครับลองเบิ่งมันได้ประโยชน์หลายอีหลีนะครับจั่งใดก็ฝึกสมาธิพร้อมนะครับ สมาธินี่ได้เต็มๆนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ประโยชน์หลายอย่างครับจั่งใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จรุ่นนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณครับ